เอาล่ะนะครับไปคุยกันถึงเรื่อง U19 กันบ้างนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีแนวทางมีการพูดคุยกันระหว่างนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยกับคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับวันนี้บิ๊กออสก็ออกมาพูดอีกนะใช่ไหม
อืม ครับ ครับอืม
ว่า ก็คงต้องบอกมาดามแป้งว่าให้ ทำใจในการที่จะทนทานกับกระแสที่มันเกิดขึ้นเพราะเมื่อยึดในหลักการแล้วเนี่ยว่าจะใช้นักเตะอายุน้อยเพื่ออนาคตแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันยังไม่ประสบความสำเร็จในเวลานี้
อาๆ ครับ อืม ครับ ครับ
ก็ขอให้อดทนเขาก็บอกมาดามแป้งนะ
ใช่ๆคือ อย่างรายการ U23 เนี่ยเขาบอกว่าให้มาดามแป้งที่จะดูแลในผู้จัดการ
อืม อืม อืม
23 ให้เอาเด็ก2เป็นเอาไปเพราะว่าอนาคตเนี่ยมันจะเล่น
ครับ อืมอืม อ่า
U23 พอดี
ครับอืม
มาดามแป้งก็บอกว่าพี่ออส
อืม
แล้วถ้าเขาด่าหนูอะ
อืมอืม
เขาด่าแฟนบอลเข้ามาด่าล่ะ
อ่า
พี่ออสก็บอกว่าไม่เป็นไรทนเสียงด่าให้ได้พี่รับเอง
อืม อืม อ่ายึดมั่นในหลักการนะฮะ
ใช่ขอให้ยึดมั่นในหลักการ
อืม ครับ
ขอให้ทำตามแนวทางที่เราวางไว้
อืม อืม
เจ็บหน่อยก็ทน <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้
<laughs> นะครับอ่ะขณะเดียวกันนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้พูด
ใช่ ครับ อืม ครับ
ซัมบาดอร์กาเซียนะครับถึงการเตรียม9หลายคนบอกว่านี่
อืม ครับ
U19 ของเวียดนามเขาก็ไปอุ่นเครื่องอุ่นแล้วนะฮะเขาก็บอกว่าเขาก็รู้นะครับแล้วถามว่าเราจะเริ่มเตรียมเมื่อไหร่
ใช่ครับ อืม
U19 ไทยเขาบอกว่าไง
<chuckles> เขาบอกว่าเดี๋ยวประมาณ7วัน
อืม
ก่อนเดินทางมีเวลา 7วันเอางี้ดีกว่า
อืม อืม
ในการเก็บตัวฝึกซ้อมของลูกทีมซัมบาดอร์กาเซียนะครับผมว่าน้อยไปไหมซัมบาดอร์ก็ได้แค่ยิ้มให้กับผม
ครับ อืม อ่า
พี่โยซีเรียสไหมพี่โยซีเรียสไหม
<laughs>
ผมฟังรู้เรื่องแต่ว่าพี่โยซีเรียสไหม
อ่า อืม
คำอื่นภาษาอังกฤษงงนิดนึงครับผม <chuckles>
อ่า ผมก็ถามว่าเฮ้ยคุณมีตัวที่มันดีอยู่ไหมเพราะคุณเห็นอยู่แล้วนี่ว่าทั้งในอาเซียนนะครับทั้งในทันเนียนครับเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์อ่ะ
ครับ อืมใช่ใช่ ครับ ครับ
คือไม่ได้ไปกล่าวว่าน้องหรืออะไรหรอกแต่ว่าเราก็เห็นประสิทธิภาพในการทำประตูหรืออะไรแล้วเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าคราวนี้เขาระดมผู้เล่นเลยนะครับอ่ะจากเยอรมันเกมการน้องเกมน้องการบอกเรียกแน่นอน
ครับ อืม ครับ ใช่
คนหนึ่งคนน้องเป็นผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็คนพี่เล่นตัวรุกนะ
ครับ พี่ปูถามว่าผู้รักษาประตูเอ๊ะคนน้องเนี่ยน้องเกมน้องการเนี่ยอายุน้อยนะเขาบอกว่าแบกได้เล่นได้เขาโอเคน้องโอเค
อืม อืม อ่า อืม อืมทั้งคู่นี้เล่นอยู่เล่นคนหนึ่งแล้วก็อีกคนแฟรงก์เฟิร์ตนะครับอ่ะก็พี่เก่งก็คุณพ่อของน้องทั้งสองคนก็เป็นแฟนรายการเราอยู่ก็ดูอยู่เรื่อยๆนะครับก็คงจะมีการประสานงานแล้วคงจะเอามาเล่นแหละนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เรียกว่าระดมนักเตะที่อยู่ในต่างประเทศคือในเมืองไทยเนี่ยเขาก็คงยอมรับแหละว่ามันคงเป็นประมาณนี้โยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาตัวดีๆเข้ามาอีกเนี่ยก็ต้องเอาจากต่างประเทศเข้ามา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้จะมีใครอีกนะมี
ยานิกนุสบอม
ยานิก ลุสบอมมาใช่ไหมฮะอืม
ครับ ก็ตัวต่างชาติเนี่ยจะมาประมาณ3คนนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เสริมกับตัวที่มีอยู่นะครับเขาบอกว่าผมก็ถามว่าแล้วตัว
อืม อ่าอืม อืม
ที่ผมเคยคุยกับโค้ชเขาบอกว่ามีตัวดีกว่านี้อีกนะ
อืม
ในพศ47 48 8นั้นเขาบอกว่าเท่าที่เขาดูแล้วเขาสเกลมาเนี่ยขอให้เชื่อเขาว่านี่คือ
อ่า อืม
the best
อืมอืม
ฟังซีเรียสกับ the best นี่แหละฟังเป็น2 อันเขาบอกเนี่ยคือ
อ่า
the best
อ่าฮะ
ของเมืองไทยแล้วเขาค้นหาทั่วแล้วนี่คือตัวที่สุด
อืม อืม
ที่จะไป 19 ปีชิงแชมป์เอเชียที่โอมาน
ครับผมก็ถามถึงสิ่งที่แฟนรายการถามจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่เอาความเห็นของแฟนรายการไปถามคนที่เกี่ยวข้องเยอะที่สุดเลยนะ
ครับ ครับ
อย่างคุณวินวินเนี่ยเขาบอกว่าผมว่าเฟรมีคู่โอล็อกชอนผมว่าน่าจะออกมาดีผมก็ถามว่าทำไมคนถามถึงเฟรมีเยอะมากทำไมยูไม่เรียกเฟรมเหรอ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าทำไมเขาจะไม่รู้จักเฟรมรู้จักมาหลายปีแล้วแต่เขาบอกว่าตอนนี้ให้เฟรมีไปเป็นตัวจริงของอัสสัมธนก่อนใช่ไหมโย
ครับ ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาเคยเรียกเฟมีเข้าแคมป์
อืม ครับ
2-3 ครั้งใช่ไหมเขาบอกว่า
อืม 3 ครั้งเขาบอก 3 ครั้งอืม
3 ครั้ง 3 ครั้งแต่เป็น3 ครั้งที่จะใช้จะดุกันไปไหมเขาบอกว่าเขาค่อนข้างผิดหวังกับฟอร์ม
อืมอืม
คือผิดหวังกับฟอร์มในเรื่องของสมมติว่าเขา small size game หรือว่าเกมที่ลงเกมเนี่ย
อืม ให้เกมรับให้เล่นเกมรับอืม
เกมรับ เฟมีบอกว่าไม่ใช่เฟมีบอกว่าแต่เฟมีจะเล่นเกมรุกอย่างเดียว
อืม อ่าอ่าอืม
เกมรับเฟมีไม่เอาเลย
อืมอืม
ซึ่งมันไม่เข้ากับแท็กติก
อืม
ที่เขาวางไว้
อืมอืมอ่ะ คุณสิทธิบอกว่าเฟมีมีของนะครับพี่ปูพี่โย ผมก็บอกซันเมอรอไปแล้วว่าคนดูเขาบอกว่าเฟมีมีของนะ
ครับ ครับ
คุณทรงพลเขาบอกว่าเฟมีกำลังฝึกซ้อมตัวเองอยู่ครับนะฮะโอ้โหมีแฟนเฟมีเยอะมากก็เขาเป็นโค้ชอ่ะเนาะนะครับเราจะไปบอกเขาบอกว่าเฮ้ยเขามีของ
ครับ ครับ เอาไปเถอะ
คุณต้องเอาอะไรเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่า
<laughs> ใช่ครับ
เราก็ถามเหตุผลแล้วก็เมื่อเขาบอกเหตุผลเราก็มาอธิบายต่อนะครับทั้งเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าเขาเรียกมา 3 ครั้งแล้วนะครับแล้วก็มันไม่ตอบโจทย์เขานะครับหรือข้อ2คือ
ครับ ครับ
อยากให้ไปเป็นตัวจริงของอัสสัมธนก่อนเป็น first team นะฮะเขาบอกอย่างนั้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเอามาบอกกล่าวกันก็คือว่าคราวนี้สรุปสั้นๆก็คือสำหรับ
ครับ
U19 จะระดมในยุโรปตัวต่างประเทศมากันหมดเลยนะฮะ
ครับ ครับ ก็ต้องลองดูว่าการรวมทีมแบบนี้เนี่ยแล้วการฝึกซ้อม7วันจะดีขนาดไหนแล้วตัวยุโรปที่จะดึงมาเนี่ยซ้อมกี่วัน
จะปรับตัวได้หรือเปล่ากับการซ้อม 7 วันนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้ามายุโรปมาเมืองไทยด้วยมาเมืองไทยก่อนบินไปโอมานด้วย ไปโอมานมายุโรปมานี่แล้วไปโอมานเนี่ยเวลาต่างกันลิบลับเลยนะพี่ปู
ครับผมก็ถามอีกว่าในบรรดา3ทีมเนี่ยพอผมเขาถามผมว่า
ครับ
พี่ปูว่าใครแกร่งผมว่าโอมานเขาบอกโอมานพอไทยพอกันผมบอกจริงเหรอโอมานนี่มันโคตรแกร่งเลยนะไปเล่นบ้านเขาด้วยแล้วตัวใหญ่แข็งแรงนะครับบอลตะวันออกกลางยังไงก็น่ากลัวเขาบอกว่าไม่ต่างกับไทยเข้าไปดูสิดูอะไรมาด้วยนะโย
ครับ ครับ ครับเขาบอกว่าฟุตบอลในระดับ19ปีเนี่ย
อืม
โอมานเนี่ยพอๆไทย
อืมอืมอืม
ก็ต้องรอดูว่า
ครับ
พอไทยไปแล้วเนี่ยซาลวาดอร์จะสามารถเซตทีมเซตเกมปัญหาของกองหลังที่เสียประตูง่ายกองหน้าที่ยิงประตูยากยากเนี่ย
อืม อืม ครับ
เขาจะเซตลงตัวขนาด
อ่ะสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ยังมีเวลานะสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยถ้าฟังผมถ้าฟังรายการเราอยู่นะครับผมบอกเลยว่าทีมต้องการซ้อมมากกว่านี้นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วยิ่งถ้าเอาตัวต่างประเทศมาด้วยพยายามให้ได้มากกว่า7วันนะครับไม่ว่ามันจะขาดตกบกพร่องอะไรเนี่ยยังไงวันนี้มีเวลานะครับระดมมาเถอะแล้วก็ให้ซ้อมให้ได้เกินกว่า7วันมีกี่คนก็ต้องอย่างน้อยต้องมีแคมป์เกินกว่า7วันเรารู้แล้วล่ะว่าในอาเซียนมันไม่ดีจริงๆนะครับในทันเนียนครับก็ไม่ดีจริงๆถ้าเรายังซ้อมน้อยอยู่นะครับดูทางรู้ว่าอ่านหนังสือน้อยแล้วไปสอนแล้วมันตกนะฮะก็ต้องอ่านให้มากกว่าเดิมนะผมฝากไว้เลยนะครับต้องซ้อมให้มากกว่า7วัน
ครับ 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 อืม <chuckles> ถูกๆครับ อา
วันนี้เนี่ยเวียดนามเข้าไปอุ่นเครื่องที่ญี่ปุ่นละนะครับผมฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับคุณชาลีเขาบอกว่าถ้าเฟมีดีจริงเนี่ยยังไงก็ต้องติดครับแต่ผมว่าไม่คือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าวันนี้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าทีมชาติเนี่ยขาดนักเตะนะครับโดยเฉพาะยิ่งกองหน้ายิงไม่ได้เนี่ย
ครับ อืม คือ ครับ อืม
ผมไม่เชื่อว่าแม้เขาจะรู้ว่าขาดเขาก็ยังจะไม่เอาอีกมันต้องการตัวที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ
ใช่ๆใช่ครับคือแฟนบอลเราเนี่ยเราเห็นเฟมีเล่นฟุตบอลนักเรียนเล่นฟุตบอลต่างๆแล้วผลงานดีอันนี้ต้องยอมรับขณะที่ซาลวาดอร์
อืม อืม ครับ
กาเซียทำไมจะไม่รู้พี่ปูแล้วผลงานมันคือยิงห่วยเอางี้ดีกว่า
อืม อืมอืม
หน้าบอดหน้าบอดหลังรั่วอะไรเงี้ยแต่หลายคนก็บอกว่าเฟมีไปเฟมีไปซาลวาดอร์บอกว่าก็ไอเอามาลองแล้วมันไม่ได้มันไม่ดี
อืม อืม ครับ อ่ะก็ต้องให้สิทธิ์โค้ชเขานะครับในการหาผู้เล่นนะครับแล้วก็การเตรียมในเมื่อเรามอบหมายให้เขาทำหน้าที่เขาแล้วนะครับจริงครับผมอ่านหนังสือน้อยจะสอบอ่านได้อย่างไรคุณนิขิตนะครับประธานโทษครับคุณปูทำไมคนดูรายการพี่ปูเขาเป็นญาติเฟมีกันเลยครับคุณซันจิก้า
ครับ ครับ <laughs> <laughs>
ต้องไม่น้อยกว่า30วันถึงจะมองตารู้ใจคุณพออยู่พอคือผมว่าไปหาจุดตรงกลางให้ได้ไอการที่จะเอามา30วันก็อย่างที่เขาบอกว่าบางคนเนี่ยมันต้องติดเล่นในลีกนะครับ
ถูก ใช่ครับ
มีติดสโมสรอยู่นะครับมันก็อาจจะยาวไปนะครับแต่ถ้าสมมติว่าอาจจะ7วันอย่างน้อยนี่ได้ทำอะไรแล้วว่า7วันน่ะมันก็ผลแบบเดิมมันแหละ
ครับ อืม ครับ อืม
การันตีเลยนะฮะ
ครับ
มันไม่เก่งขึ้นแน่นะครับอันนี้ผมไม่ได้หมอดูนะแต่ผมเดาล่วงหน้าเลยถ้ายังซ้อม7วันเหมือนเดิมก็ผลเหมือนเดิมรูปแบบเกมก็เหมือนเดิมนะฮะเพราะมันทำอะไรไม่ได้ถ้าเพิ่มเป็นอย่างน้อยเพิ่ม4วันอ่ะถ้ามันมากกว่านั้นได้ก็ทำถ้ามันมากกว่านั้นไม่ได้ก็อย่างน้อยก็เพิ่มกว่าเดิมก็ยังนะฮะ
ใช่ ใกล้เคียงเหมือนเดิมใช่ ครับ ใช่ใช่ครับ
ในต่างจังหวัดเยาวชนนักบอลขาสั้นมีแต่กีฬานักเรียนฟุตบอล PM พาริสเตอร์นะครับอาจจะแจมด้วยฟุตบอลอำเภอครับแค่นี้ก็หางบส่งนักกีฬาแข่งยากมากถ้าลีกเยาวชนต้องมีสโมสรที่แข็งแกร่งอะคาเดมี่และการเงินนะฮะเมื่อวานที่เซโนเขาคอมเมนต์มา
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าจริงเรื่องคือว่าปัญหาของการแข่งขันระดับเยาวชนเนี่ยโยนอกจากฝ่ายจัดที่ต้องมีงบประมาณค่อนข้างเยอะแล้วนะครับยังต้องทีมต่างๆต้องมีงบประมาณในการเดินทางมาด้วยมาแข่งขันด้วย
ครับ อืม ฝ่ายส่งก็ต้องมีเงินด้วย <chuckles> ถูก
ฝ่ายส่งก็ต้องมีเงินด้วยซึ่งอย่างเซโนเขาบอกว่าเนี่ยอย่างทีมเขาเนี่ย
ครับ
เดินทางทีมที่พักรถเดินทางน้ำมัน
ใช่โอ้โฮเจอที่พักไปทีเจอการเดินทางไปครั้งหนึ่งพี่ปูอาทิตย์หนึ่งอะสมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งเดินทางไปกลับไปกลับฟุตบอลยูธลีกอย่างเงี้ย
ครับ
อาทิตย์3-4หมื่นแล้ว
ฮะ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ